เข้าพี่แหละแต่ว่าเราไม่สนใจมันมันจะออกเข้าไม่สนใจมันเราจะมันลุกออกมันเข้ามาปั๊บเรายัดไปเลย
ก็คือให้เราเลิกรู้ตรงนี้มาจาก
รู้ตรงนี้ตรงมานี้ถึงที่เดือนเนี่ย ถ้าเข้าออกเข้าออกนี่ คำว่ามัด สติมัดเนี่ยเรียกว่า มัดลูก หนทางลูก หนทางลูกคือหนทางลูกของลูกนี่คือ หนึ่ง รูปหนึ่งทีนี้รูปตัวนี้เนี่ย ถ้ารู้จะกำหนดรู้เนี่ย ลมตัวนี้เนี่ย มันมีของมันอยู่แล้วใช่ไหม เมื่อกำหนดรู้เข้าไปรู้เนี่ยรู้ไปรู้เข้าไปรู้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 ก็รอบรู้สติสติกำหนดรู้เนี่ยเข้าไปสู่รู้เข้าไปสู่ลม ลมพาไปวิ่งมันก็เข้าเอาเข้ามาแล้ว เราก็ตามมาแล้วตามมันตามเพราะมันตามรอบแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเอกตาแต่มันจะรอบอยู่ไม่ใช่ของง่ายนะมันจะมีตกมีดันติดติดถูกอะไรก็แล้วแต่ เพราะมันจะหวั่นไหวมันจะอะไรก็ช่างหัวมันให้โยมพ่ออยู่กับลมหายใจออกอย่างเดียวไม่ต้องสน นี่อย่างเงี้ย ให้รอบอย่างเงี้ยสติสมาธิรอบอย่างเงี้ย
ในทุกกรณีอารมณ์เลย
ไอ้ทุกข์นี้อารมณ์โยมพ่ออย่างนี้โยมเนี้ย พอมันรอบแล้ว อุเบกขาญาณทรง ญาณอย่างนี้หมายถึงว่า กูไม่ตามมึงแล้ว กูเบื่อั่ตาม
น นคือการวางรอบ
กูจะวางรอบมึงกูจะให้มึงรอบมึงเอาบานเนี่ยมึงจะเอารอบมึงกูจะไม่ตามมึงแล้ว
นี่เรียกว่า
นี่คืออุเบกขา
อุเบกขาญาณอุเบกขา
เมื่อรอบมันจัดแล้วเนี่ยมันจะวางรอบของมัน
ทีนี้เมื่อมานานแล้วเนี่ย
เป็นมันจะเข้าอุเบกขา
โยมพ่อจะวาง แล้วก็ทรงรอบแต่ว่าสติสมาธิยังคงเดิมแต่ว่างแต่วางเฉยอยู่วางในการเกิดอ้าวแต่ว่ามันอยู่เนี่ยอ้าวมึงเกิดจากคนนะมึงรอดคนนะกูไม่รอดกับมึงนะ มึงเกิดจากคนนะ มึงตายจากคนนะ กูมาตายกับมึงเด้มัน ความหมายนี่นะ กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูทุกข์กับมึงมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราทรงว่างวางเฉยนะอุเบกขา
แต่ยังอุเบกขาเนี่ยคือเรายังถ้าเรารอบไม่จัดเราไปวางไม่ได้เลย เราจะ
ถ้าไปวางไม่ได้เลยหลงเลยหลงรอบเลย
วาง เป็นมิจฉานะคะเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยนะ
ถ้าโยมพ่อหลงรอบเมื่อใดเนี่ย จะวิปัสสนาไม่ได้นะ ผิดเลยนะ อย่าให้รอบอย่าหลงรอบนะอย่าให้หลงรู้นะ
ต้องรอบคู่แรกก่อน
อย่าให้หลงลมนะจะหลงสติ คือหลงไม่ได้อะ
สติและลมต้องให้รอบแกร่งก่อนให้แกร่งก่อนถึงจะไปวางตรงนั้น
นะ เพราะคำว่าสติปัฏฐานนี่ รูปเวทนาจิตธรรมเนี่ยคือ ตาก็ ยกให้พ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทั่วโลกก็ว่าได้ว่า ไม่เข้าใจ
ส่วนมากจะไป
ไม่เข้าใจคำว่าสติปัฏฐานไง
ส่วนมากจะโยนไป
ไม่เข้าใจคำว่ามรรคไง
ยืนเดินนั่งนอน
นี่คือเส้นผมบางภูเขา ที่คนทั้งหลายทั้งโลกมองเป็นเหมือนไก่ตาแตก ไม่ขาดช่วง
ไม่ขาดช่วงมันคือสภาพที่ไม่ขาดช่วงมันหมุนอยู่ตลอดเวลา
ใช
สติยังไงสตินั่นคืออะไรเนี่ย
่
สติ
คือมรรคหรือเปล่าเนี่ยมรรคอะไรมรรครูปอะไร
มาสู้
คือสติ
มันก็จะสติก็จะมีพลัง
คือการระลึกรู้
มีศักยภาพ
ลมคือมรรครู้ป่ะเนี่ย
มีพลัง
วางลงบ้างเป็นมรรคจิตมรรคใจไปมันอะไร มันหลายมรรคซ้อนมรรคอย่างนี้
ถ้าสติและลมไม่ไปคู่กันมันก็จะไม่มีกำลังนะคะ
มรรคซ้อนมรรค
ไม่มีกำลังไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลังจะต้องไปคู่กันตลอดสาย
ไม่มีกำลังพอไม่มีกำลังมันไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
ไม่แก่งไม่แก่งพลังไม่เกิด
อืมอืม
ต้องฝึกเยอะหรอกหลวงปู่ฝึกเยอะฝึก
ไม่เยอะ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 
เยอะ ฝึกเยอะ
<laughs>
ไม่เยอะถ้ารู้อย่างนี้ถ้าโยมพ่อรู้อย่างนี้แล้วนะเข้าใจอย่างนี้แล้วนะไม่เยอะ โยมแม่เนี่ยแม่นายกนะแค่3 วันเองท่านรู้เลย
อ๋อท่านมีบารมี
ไม่แม่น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 มันไม่
บารมีมันต่างกันหลวงปู่ บางคนพูดสองคำมาบรรลุ
คือ
ไม่ได้
บา
แต่เรา
บารมีทั้งหลายแหล
ตุลีดิ่นเนี่ย
ทั้งหลายแหล่สู้ความเพียรไม่ได้บารมีอะไรก็แล้วแต่สู้ความเพียรไม่ได้เลย
มันสู้บักไปหรอก
<laughs> ความเพียร
เรา หลงบักแล้วหลงจิตหลงใจหลงทางไง อันนี้พอท่านก็ไม่รู้อะไรท่านก็นักการเมืองไง ท่านก็รู้แต่การเมืองไง พอตามไปชี้ว่านี่ การมักมันการเมือง
ก็เข้าได้
ท่านก็เข้าใจไง
อืม
พอเจอการมักเข้าเนี่ยท่านก็เข้ามาสู่มรรคไง การเมืองก็ตั้งหากอยู่ด้วยก่อนนะมันการมันที่การมักมัน
ตอนนี้เข้าสู่วิการวิปัสสนาภายในละรูปนามภายในและสบายละ
ตอนนี้ท่านรู้ปัญญาแล้วสบายสบายแล้ว
คือในตามรอยอริยสัจสี่ละตอนเนี้ย
รู้แล้วชัดแล้ว
ท่านเข้าไปวิปัสสนาแล้ว
ใครจะมาถามเรื่องอะไร เรื่องเจตสิกรูปนิพพานมรรคผลผลใดมรรคใดเกิดตรงไหนดับตรงไหนถามได้เลย รู้ป่ะ แต่ พูดไม่ได้ ถ้าไม่มีเหตุ
<laughs> คำว่ามีเหตุก็ <laughs> ตัวเนี้ยอุกอ่าง
หลวงปู่เรื่องนี้มันเป็นบารมีธรรมของคน
นะ
ไม่ได้ทุกคนหรอกครับ
<laughs> อืมได
เข้าใจ
้ถ้ามีความเพียร
เข้าใจไม่ได้แต่ว่า
ถ้ามีความเพียรมีความ
ต้อง
ถ้ามี
เพียร
เพียรนะ
ความเพียร
ได้
ต้องเพียรศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่ว่าพละห้าอินทรีย์ห้าในที่สอนไว้
ใช่ใช่ ถ้าเข้า
เข้าใจ
ถึงจะถึง
ถ้าเข้าไปเห็นเบื้องต้นแล้วจะศรัทธาทันที
ถ้าพูดอย่างนี้โยมพ่อ
ศรัทธาเห็นเบื้องต้นภายในเนี่ย
จะเบียดเบียนตัวเองมากเกินไป
อืม
เข้าใจไหมล่ะ
เบื้องต้น
โยมพ่อเบียดเบียนตัวเองว่ากูไม่รู้ดอกกูไม่มีอะไรมีอะไรจบเลยนะ
ต้องเริ่มก่อน
เพียรเรียนของปู่เพียร
ต้องเริ่มก่อน
เรียนทำมาโอ้เรียนหมดเป็น10 ปีนี่ต้องสาหัส
<laughs> ทีนี้มาเรียนเข้าสู่ภายในแล้ว
อันนี้เรียนรัด เรียนรัดโดยที่มีพลังมาถึงมาที่อยู่ตรงเนี้ย
นะ
ใช่
มองเข้าไปให้ชัดว่าตรงนี้ลักษณะนี้ก็เข้าถึงก็แทงตลอดเข้าไปได้
ถูกต้องอันเนี้ย
ในช่วงในส่วนที่เป็น ไอตัว ขันธ์ห้า
อืม
บรรลุที่ขันธ์ห้านะหลวงพ่อใช่ไหมล่ะ
ใช่
ล้างอาสวะอ่ะ
เห็นขันธ์ห้ามันไม่มีตัวตนอ่ะตอนนี้ที่เรายึดอยู่เรายึดไอตัวขันธ์ห้ามันเป็นตัวมีตนเป็นอัตตาเข้าไป ใช่ไหมหลวงพ่อนะ
ทีนี้เนี่ยถ้ามันละไปเข้าไปในนั้นแหละแล้วมันจะละไปเรื่อยเด้
จ้ะ
มันจะละความเห็น
ก็ต้อง เขาต้องแสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวตนน่ะให้รู้ให้แทงเข้าไปว่ามันไม่มีตัวตนจริงๆสภาพธรรมนี้คือเป็นอนัตตาเห็นให้ได้อนัตตาที่เรากล่าวนี่มันไม่ใช่ไงแต่อนัตตาที่จะเห็นมันเห็นด้วยปัญญา
นี่อันนี้เคยเห็น
ใช่
นี่เห็นด้วยจริงๆเลย
ยถา ใช่เห็นตัวจริงเนี่ยเราไปเห็นตัวจริงมันถึงจะละถึงจะทิ้งได้นะ
อ่านี่
นี่แหละ
หลวงพ่อนะ
สาธุสาธุไป
แต่ไปเห็นที่แบบ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่
<laughs> สร้างความเพียร
มันเป็นบัญญัติก็ท่องกันไปอนิจจังทุกขังนะ100 ปีก็เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เห็นตัวจริงอ่ะมันก็ละไม่ได้ใช่ไหม
อืม
โยมพ่อไปเรียนแต่รูปใช่ไหมล่ะ
ก็รูป
รูปอะไร
รูปนามขันธ์ห้าอย่างเงี้ย
ไปเรียนแต่ตาแต่หูจมูกลิ้นกายใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ทีนี้หลวงพ่อไม่ได้เรียนถึงสติด้วยมรรคสติด้วยมรรครูปอ่ะมรรคนามรูปมรรคสติมรรครู้มรรคนามอ่ะ โยมพ่อไม่ได้เข้ามาเรียนตรงนี้
อืม ไปอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ไปอาศัยตาจมูกมันเรียนไหม
<laughs> เรียน
มันก็เรียนไม่ได้ก็ได้เท่านั้นแล้วมันรู้เท่านั้นรู้เท่านั้นรู้มันไม่วางอ่ะ วางไม่ได้
คืออย่างเงี้ยลงมาลงหกนะ
สาธุ
อารมณ์หก อารมณ์
ผู้เรียนมาผู้เรียนมาวันนั้นก็มา รู้ตรงนี้รอบอยู่
อ่า
รอบอยู่ รอบอยู่รอบอยู่ไม่ขาดนะ
ไม่ขาดไม่ขาดเพราะว่ามันเป็นสายต้องเดินสติตัวปัญญาตัวสติตัวปัญญา
เดินสติ แล้วก็ สมาธิคือลมใช่ไหมอยู่กับลมใช่ไหม
ใช่
อยู่กับลมอยู่กับลมรอบอย่างนี้รอบ ว่างตรงนี้แหละ ว่างตรงนี้ว่างตรงนี้ ว่างตรงสุดตรงนี้สุดตรงนี้
อืม
เนี่ย มันว่างมาจากรูปว่างมันว่างมันใจเกิดไปด้วย เมื่อมันว่างตรงนี้เนี่ยโยมพ่อเลยว่าว่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่สภาวะแล้ว โยมพ่อเลยมีสติรู้รอบนี้รู้รอบ ขึ้นมาตรงนี้มาต่อนี้ มันนี่มันก็ว่างอย่างนั้นว่างอย่างนั้นว่าง โยมพ่อมีสติรู้ไหม รู้ว่างตรงนี้แล้วก็มาต่อนี้ ต่อตรงนี้ ตรงนี้เป็นนามนามนามรูปรู้เนี่ยรู้ก็เป็นนามเป็นนามนามตัวนามเนี่ยนามตัวสติตรงนี้กำหนดรู้เนี่ยสติตรงนี้เป็นนามไง ที่กำหนดรู้ว่างพบว่างของรูปเนี่ยที่ตรงว่างกลางรู้เนี่ยเป็นนามสติกำหนดรู้ ลมตรงนี้ถ้าลมขาดปั๊บเนี่ยสตินี้ต้องรอบมาหาลมตรงนี้ ขึ้นไปก็เป็นรอบมาหาลมตรงนี้อันนี้ก็รอบมาหาลมตรงนี้
อืม
ถ้าขาดลมตรงนี้ก็พุงสังขารเกิดแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้ให้รอบอย่างนี้ให้รอบรู้รอบอย่างนี้ เมื่อสติขาดสมาธิก็ขาด สติขาดลมก็ขาดไงถ้าขาดมรรคก็ขาดถ้าขาดมรรคแล้วก็โยมพ่อก็อะไรเกิดขึ้น ถ้ามันไม่ขาดมันรู้อยู่ตลอดเวลาสติก็รู้ลมก็รู้ รูปก็รู้ที่ตั้งอยู่เนี่ยรูปถูกรู้เนี่ย รูปแปลว่าฐานของรูปเนี่ย รูปเวทนาจิตเนี่ยรูปของฐานเนี่ยต้องรู้อยู่ตลอดเวลารูปคือตั้งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเนี่ย ข้อตั้งอย่างเนี้ยต้องวางรูปถ้ารูปนี้อยู่กับลมรูปรูปข้างนอกมันก็ว่างอยู่เฉย
อืม
มันก็เป็นสภาวะของคนไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ อนัตตาไม่มีเป็นสภาวะไม่มี
แต่ไม่มีแต่รู้อยู่ว่ามันตั้ง
ใช่ ไม่มี
ก็นี่คืออนัตตาไงคือนามรูปไง
ใช่ใช่นี่นะคือสภาวะที่จะเข้าไปเห็นอนัตตา
ก็นั่นที่แหละ
ใช่อันนี้
ทีนี้เมื่อรู้ตรงนี้แล้วรู้ลมตรงนี้รู้ลมเนี่ย
อันนี้เป็นอนัตตาที่ไม่ใช่คิด
ใช่
อันนี้คือปรากฏทาง
ใช่
ปัญญาทางจิตจริงๆคือ
นั่นแหละก็นั่นแหละ
เห็นจากข้างในอ่ะรู้จากข้างในเห็นจากข้างใน
เขาเรียกว่าเกิดตรงตามความเป็นจริง
และรู้เห็นจากข้างในคือรู้แบบแจ่มแจ้งเรียกว่าวิปัสสนาปัญญาใช่ไหม
ใช่ เนี่ยตรงนี้
อ่า
ทีนี้เมื่อรู้ตรงนี้แล้วรู้ลมตรงนี้แล้วรู้ตรงนั้นแล้วรู้รอบรอบรู้แล้ว โอ้รู้รอบรอบรู้แล้วโอ้ยอันนี้รู้แล้วอันนี้มันเรารู้แล้วความคิดไม่มีแล้วรูปเราก็ว่างแล้ว
อืม ก็ว่าใช่วางหมด
ว่างหมดแล้วรูปนามนามรูปว่างแล้ว
ใช่
ทีนี้อุเบกขาทรงรูปและนามรูป
ไป เข้าหมดแล้วหลวงปู่
แต่ว่ารู้อยู่เด้
รู้อยู่
เฉยอยู่ซื่อ
เนี่ย เฉย
ก็เฉยเฉยวางเฉยก็เป็นอุเบกขาญาณก็วางไป
อะไรแหละ
วางอันนี้คือวางจริงๆวางจริงๆคือสิ้น
ๆยัง ไม่ได้เป็นญาณอุเบกขาค่ะ
แต่ยังไม่
ใช่ไหม
ยังไม่ได้เป็นอุเบกขา
เปลี่ยน
ใช่ใช่ไหมตรงนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ยังค่ะยังค่ะยังไม่เข้าสู่ญาณค่ะ
ยัง เข้าสู่ยาน
เพราะว่ามันยังไม่รอบและถูกวาง
ไอ้ มาที่ ทำมา
เอาอุเบกขาในส่วนนี้เขาก็วางอยู่แล้ว
วางแต่มันไม่ใช่
วางอยู่แต่มันเป็นอุเบกขาเฉยๆแต่ยังไม่ใช่ญาณอุเบกขา
อุเบกขาเฉย อย่างนี้โยมว่า อันนี้ ฐานของ อันนี้สติปัฏฐานตัวนี้เนี่ย มันรู้รอบตัวเนี้ยนามตัวเนี้ยมันรู้รอบนามตัวเนี้ยมันรู้รอบตัวเนี้ยฐานตัวเนี้ยทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้ามันทรงว่างเนี่ยรู้ตัวนี้เนี่ยรู้ตัวนี้เนี่ย วางรู้ตัวนี้ให้ว่าง ให้ว่าง
คือรู้มันจะว่าง
ว่าง ว่าง
จากตัวรู้ก็คือรู้มันถูกวาง
แต่ ว่างตัวนี้เนี่ยยังรู้อยู่ ยังรู้อยู่ยังรู้อยู่นะ
แลรู้อยู่ แลรู้อยู่
ทีนี้ บุพเพวาสยานญาณที่หนึ่ง เกิดมา
ใช่ใช่ใช่
ญาณที่สองเกิดมา มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากโยมพ่อรู้ตัวนี้ไม่ละจิตฐานคือไม่ละฐานว่างตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดญาณไง
คือเรียกว่ามันยังมีเจตนาในสติปัฏฐานอยู่ บุพเพเลยเกิดจาตุเลยเกิด
เมื่อท่านทั้งหลายเนี่ย วางรู้ตัวนี้ท่าน วางรู้ตัวนี้ท่านรู้ตัวนี้วาง
คือละเจตนารู้ก็คือว่างจากรู้
ละเจตนาว่างตัวนี้ อย่าให้มีเจตนาว่างตัวนี้คือให้ทรงรู้สติปัฏฐานเนี่ย ทรงรู้ตัวนี้ให้ว่างเนี่ย
คือสติปัฏฐานทุกตัวจะต้องว่างเพราะว่าถูกวางหมดแล้ว
ให้ว่าง ฐานตรงนี้เนี่ยต้องวางให้ได้ เมื่อฐานตรงนี้วาง บุพเพจากตรงนี้ดับ
ดับโดนล้างอาสวะเลย
ผู้รู้ตรงนี้เนี่ยต้องมาอาสวะต้องมา วางตัวนี้สติปัฏฐานเนี่ยและวางว่างตัวนี้คือวางตัวตนของตนให้ว่างจากตน
อืม
เข้าอันนี้คือล้าง
ตรงนี้จึงจะเป็น
อาสวะขยญาณ
ผู้ว่างจริงเนี่ยนะ จะว่างจริงจะว่า
อันนี้ คือวิชาที่สามอาล้างอาสวะขยญาณ
ใช่ใช่
เนี่ยตัวที่สามตัวสองนี่มันจดต่ออยู่กับปัจจุบันอยู่กับฐานอยู่ มันจึงเอาฐานตัวนี้มาสู่ภพนี้ได้ไง
อืม อาสวะมันก็สิ้นไปมันว่าไปเลยหมดแล้ว
ใช่ใช่
อืม
นี่แหละมาจากลมความละเอียดของลมทั้งนั้นเลยความละเอียดของลม
นี่แหละมาจากนี้ตัวนี้ยังพ่อ แต่ถ้าว่าโยมพ่อยังติดต่ออยู่กับสถานเนี่ย มันก็เอายานตัวนี้นะมาสู่โลกตัวนี้ได้
อืม
ก็ติดภพอีก เอาภพอดีตอนาคตมาใส่ภพปัจจุบันได้
เพราะว่ารู้ยังมีเจตนาหมดเลย
เพราะว่ารู้ตัวนี้จะพิจารณาอยู่ เพราะมันสืบต่ออยู่กับนี่อยู่
ไม่ได้ถูก
ฐานอยู่คือไม่ได้วางสติปัฏฐานนะ
ไม่ ได้ถูก
เมื่อวางสติปัฏฐานแล้วว่างสติปัฏฐานผู้นี้ว่างแล้วเนี่ย ทรงว่างวางเฉยเนี่ยทรงว่างวางฐานอย่างนี้ พอที่ว่างตัวนี้ก็ว่าง
อืม
ตัวนี้ก็วางเฉยอยู่
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยรู้ตัวนี้มันว่าง
ครับครับครับ
จึงเป็น ตัวหมดจดไง
แต่ละฐานมันจะทรงรู้ละตัดภพตัดภพตัดภพแล้วเราก็จะส่งไปไม่มีสภาพเสื่อมสภาพเสื่อมมีแต่สภาพของความจางคลาย อย่างเดียว ตรงตามความเป็นจริงตรงนี้
ทีนี้ การอยู่ในสติปัฏฐานเนี่ยพระองค์บอกว่าเธอทั้งหลายจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
อืม
การเคลื่อนไปแต่ละก้าวเธอต้องรู้ การเคลื่อนไปว่านอกว่างวางเฉย การไหวตัวเนี่ย พอไหวปั๊บมีเวทนาเลย
ใช่
แม้แต่ยิ้มเนี่ยยังมีเวทนา
ก็เวทนาทั้งนั้นเลยโอ้โห
ใช่
ติ้งไม่ได้ถึงบอกว่าเวลา
เวทนาเป็นอารมณ์
มันสุดยอด
นั่งนั่งห้าม
เวท